5 เคล็ดลับขับถ่ายดีมีสุขภาพดีอย่างแน่นอน หลายคนอาจมองข้ามความสำคัญของการขับถ่าย ทั้งที่แท้จริงแล้วระบบขับถ่ายที่ดีเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อสุขภาพ เพราะช่วยกำจัดของเสียออกจากร่างกายป้องกันสารพิษสะสม วันนี้ผมมีเคล็ดลับเพื่อให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีมาฝาก มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง 1. กินผักผลไม้ให้เพียงพอผักผลไม้อุดมไปด้วยไฟเบอร์ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายและป้องกันการท้องผูก 2. ดื่มน้ำวันละ 8 แก้วน้ำช่วยให้อุจจาระนิ่มถ่ายง่ายไม่แข็งกระด้าง 3. จัดเวลาถ่ายให้สม่ำเสมอฝึกร่างกายให้ถ่ายเป็นเวลา 4. ออกกำลังกายเป็นประจำการเคลื่อนไหวร่างกายกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ช่วยให้ถ่ายคล่อง 5. หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้ท้องผูก เช่น อาหารไขมันสูง อาหารทอดกรอบ แป้งขัดสี นม และไอศกรีม เพียงแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินและการใช้ชีวิตประจำวันเล็กน้อย ก็จะช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดอาการท้องผูกและท้องเสีย เพื่อสุขภาพโดยรวมที่แข็งแรงอย่างสมบูรณ์ของทุกคน